ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาบอกถึง FC ช่องเฟิร์นกันนะคะ FC ช่องเฟิร์นนะคะมีช่อง พี่ไนท์นะคะ ถ้าเฟิร์นอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ช่อง Night Super Girl and อะไร and อะไร Super Woman นี่แหละนะคะเฟิร์นก็ จำไม่ได้นะคะ ช่องพี่ไนท์นี่เองนะคะ ที่เฟิร์นอ่านก็คือ Night Super Girl and Night Super Woman นะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องพี่ไนท์กันเยอะๆด้วยนะคะ ช่องที่2นะคะ ช่องมิวเลิฟลี่นะคะ หรือมิวหรือช่องมิวนั่นเองมิวอาจจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นการพิชาคงแก้วแล้วนะคะ ช่องที่3นะคะคือช่องไอยาพิพัฒน์สมบัตินะคะ หรือช่องไอนั่นเองค่ะ ช่องที่4นะคะ ช่อง เดี๋ยวนะคะ ช่องที่4ช่อง A Care Light Squishy หรือ Squishy หรือ A Care Squishy Light นะคะ หรือช่อง A Care นี่เองค่ะเฟิร์นถ้าช่อง A Care ไม่ได้ติดตามเฟิร์นเฟิร์นก็ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่เฟิร์นคิดว่าเขาคงติดตามเฟิร์นนั่นแหละนะคะ เพราะเขาบอกแล้วว่าเขาติดตามเฟิร์นอยู่นะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องที่เฟิร์นพูดได้ครบทุกช่องเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นคนติดตามเฟิร์นนะคะสำหรับใครที่ติดตามเฟิร์นนะคะ เฟิร์นก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ติดตามเฟิร์นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปกดไลค์ช่องที่เฟิร์นพูดด้วยนะ